ทุกคนครับช่วยกดไลค์หน่อยครับคลิปนี้เพื่อผมจะได้รอดจากเด็กยักษ์กินคนครับทุกคนเฮ้ยมันมันมันมาแล้วครับเด็กยักษ์กินคนอ่าเด็กยักษ์มันจะกินมันแลบลิ้นกินผมแล้วช่วยกดไลค์ด้วยครับไม่นะ
เซนครับ Official
อ่าเฮ้เฮ้เฮ้วันนี้ลุงมะขามจะมาตัดไม้กันนะครับหนูๆเฮ้ตัดไม้ก่อนแล้วไอ้เอ็มตัวอะไรอ่ะเฮ้ย
ว่าไว้ของเอา
เฮ้ย เฮ้ยนกนกเอี้ยงเหรอฮะ
ไอ้ เจ้ามนุษย์
อ่ามีอะไรไอ้นกเอี้ยงนกเอี้ยงพูดได้ตัวอะไรวะเนี่ยได้ตัดไม้พอดีเลยว่าไง
ฉันมาจากต่างดาวเพื่อมาเยือนโลกใบนี้
อ่าแล้วมาทำไมอ่ะไอ้เอเลี่ยนอ่ะมาทำไมวะ
ข้าขอความช่วยเหลือหน่อย
ช่วยเหลือทำไมอะไรช่วยเหลืออะไร
ช่วยฝากเด็กของพระราชาให้ ให้หน่อยสิเออนั่นแหละ
เด็กอะไรอ่ะเด็กทารกหรือเด็กโตโตหรือเด็กวัยรุ่นหรือเด็กมหาลัยอ่ะ
พูด
เอาสาวมหาลัยได้ไหมสาวสาวมหาลัยนะก็แค่เด็กเองตัวน้อยๆเฮ้ยเดี๋ยวนะ
ลองมาดูสิ
อ่ะ ชิบหายละนั่นเอเลี่ยนอ่า ตัวอะไรวะข้างหลังวะนะอ่ะเอเลี่ยนนั้นเดี๋ยวรอนี่ฉันมาฉันไปตามหลานรักก่อนอ่าอ่า
ได้
เออเออเออเด็กเด็กบ้าเด็กผีเด็กยักษ์แซมมี่ตื่นแซมหลานรัก ไอ้แซมมี่ย่าแล้วเด็กเป็ดอ่าช่วยช่วยด้วย
เฮ้ยอะไรลุงลุงด่าผมเด็กเปรตทำไมเนี่ย
อ่ะไม่ใช่นี่ตามลุงมาลุงพาไปดูเด็กยักษ์นี่ตัวเริ่มเลย
ลุงเด็กยักษ์ไหนอะลุงลุงไปทำใครท้องอย่างเงี้ยเนี่ย
ไม่ใช่โอ้ยลุงแก่ป่านนี้จะมีน้ำยาทำไข่ท้องมาเฮ้ยตามมาตามมานี่เดี๋ยวลุงพาไปดูนี่เอ้ยมันมีเอเลี่ยนที่ไหนมันฝากให้ลุงเลี้ยงหลานนะฮะเลี้ยงเด็กอ่ะเด็กทารกตัวเริ่มเลยนะ
เด็กทารกเหรอลุงลุงแปลว่าลุงอะไปทำอะไรไปเนี่ยลุงไปอาบอบนวดแล้วไปทำอะไรไปเนี่ยฮะ
เฮ้ยอย่าพูดเด็กตัวเยอะ
ลุงเดี๋ยวนะ มันขาเด็กจริงเหรอนะลุง
อ่าไม่รู้ว่าเด็กตัวเริ่มเลยดูดิ
เอ้ย ลุงตัวเออ โอ้เสียงอย่างดังเลยลุงตัวอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะมันกินนมขวดเป็นขวดเลยนะมันไม่กินนะมันกินเป็นขวดเลยนะเห็นไหมน่ะมันโกรธแล้วนะ
โอ้โอ้ เฮ้ยลุงเฮ้ยลุงแล้วทำไงเดี๋ยวลุงเราจะเอาเราจะเลี้ยงไว้ไหนเนี่ย
อ่านั่นนี่นะเอางี้ไหมเดี๋ยวลุงไปหาของเล่นมาให้รอแกรอนี่นะไหมอ่ะเดี๋ยวลุงไปหาของเล่นมานะ
จะเลี้ยงยังไงตัวเริ่มเลยลุงแล้วก็ลุงระวังไว้ด้วยนะเดี๋ยวนี้มันมีไอ้พวกที่ชอบลักเอ่อลักลอบขโมยแบบว่าตัวนู้นตัวนี้มาขายลุงที่แบบสัตว์เอเลี่ยนที่เขามีข่าวกันนะไอเอเลี่ยนนู้นเอเลี่ยนนี้มาขายลักลอบแบบตลาดตลาดมืดอะไรเงี้ย
อ่ะงั้นเหรอไอเด็กนี่ทำไงเนี่ยมันเป็นมันเป็นลูกของพระราชานะเว้ยฮะ
โอ้ยจะกินมันจะกินหัวผมลุง
ไอเด็กผีไม่ ตบสักทีได้ไหมเนี่ยฮะ
<laughs> ลุงใจใจเย็นลุงใจเย็นอ่ะลุงไปเอาของเล่นมาไปเดี๋ยวผมเลี้ยงหลานเองลุง
อ่ะฝากด้วยกันนะลุงมาลุงไปเอาของเล่นก่อน
ไอ้หนูหนูหนูนี่
ฮะ
เช็ดผ้าอ้อมให้หน่อยไหมโอ้ย
เหม็นโตจะแห่เหม็นเหม็นเหม็น
ฮะเป็นไรฮะ แลบแลบลิ้นทำไมต่อยเบาต่อยเลยนะแลบลิ้นทำไม <laughs> เฮ้ยลุงเอาของเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาเอ้ยเจ้าหนูรอนี่แป๊บนึงเดี๋ยวช่วยเอาลุงไปเอาช่วยลุงไปเอาของเล่นก่อนเดี๋ยวมารอนี่นะเจ้าหนุ่มเจ้าหนุ่มอะไรเจ้าเด็ก ลุงรู้ไหมเนี่ยของเล่นอยู่ไหนฮะ อ่าเอ้ยสวัสดีคุณลุงเอ้ย
โอ้สวัสดี
รับซื้อไหมตัวลงเอเลี่ยนตัวเนี้ยฮะรับซื้อไหมเอเลี่ยนตัวเนี้ยฮะรับซื้อป่ะ
ซื้อฉันซื้อนะ
อ่าเอาเงินมาตามมูลค่าหนึ่งพันล้านดอลลาร์เอามาเฮ
เอาไปเอาไปเอาไป เอาไป้
ยเงินตามที่กำหนดไหมเออเฮ้ย
เอาไปเอาไปเอาไป
โอเคเฮ้ยเฮ้ยถือว่าดีนะอืมรวยแล้วเว้ยจะเงินไปต่อเติมด้านโอเคงั้นเจอกันเอาไปได้เลยเอาไปได้เลยเอ้ยเจ้าหนูลาก่อนเนี่ยมันแรงงูไปเจอกัน
ฉันไปก่อนละ
เจอกันเฮ้ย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 
โชคดี
เฮ้ยเฮ้ยมันมาแทะบล็อกดินเราเฉยเลยอะไรวะเนี่ยไปแล้วเว้ยโอเคไปเข้าบ้านดีกว่าเฮ้ยต้องหาเอเลี่ยนมาขายอีกเอาเงินเก็บก่อนละกันต้องเอาเอเลี่ยนอย่าได้ตัวแปลกอย่างเลยไปตามหาแถวนี้ดีกว่าช่วงนี้เอเลี่ยนมาแถวนี้เต็มเลยอ่ะไปหาเอเลี่ยนแถวนี้เว้ยน่าจะดี <laughs> เฮ้ยเจ้าหนู สนามเด็กเล่นเสร็จแล้ว
ไปไปเร็วเจ้าหนูเร็วๆไอเด็กกระโปรงไอเด็กตัวใหญ่ๆนะ
นี่ตามมา
ไอตามลุงมานี่มาเดี๋ยวพาไปดูนี่เดี๋ยวลุงพาไปดูนี่สนามเด็กเล่นนะ
ไปเร็วไปเร็ว ลุงมันมันพูดว่าอะไรลุง
มันพูดว่าแม่แม่มึงแม่มึงอะไรอย่างอะ
ลุงมันบ้าปะเนี่ยลุงเขาไม่ได้พูดอย่างนั้นลุงเขาติดต้นไม้ลุงเขาติดต้นไม้
อ่าตัวใหญ่เกินละมั้งเนี่ยทางนี้เว้ย
ทางนี้เจ้าหนู
อ่าไปไหนเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวคนเห็นเดี๋ยวคนเห็นมานี่มันตามมานี่เดี๋ยวคนเห็นนี่ตามมานี่ตามมานี่
นี่ลุงเป็นไงสนามเด็กเล่นเราสวยไหมลุง
แน่นอนดิฮะใช้เงินทั้งหมดที่มีในบ้านเอามันเล่นให้หมดเลยนะลูกพระราชานะ
ลุง ลุง
ว่าไง
ลุงเชื่อผมไหมถ้าเราเลี้ยงลูกดีเว้ยเดี๋ยวเอเลี่ยนเขาจะให้เงินทองเราแน่เลยลุง
อ้าโอ้ยความคิดโคตรดีเลยนะไม่ไอ้หลานลุงเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันได้ยินเอ้ยมันมองมันมองอ่ะ มันมันโกรธมันมันหน้าบึ้งเอ๊ะมันมันมันรู้เรื่องเปล่าวะ
ไม่รู้อะลุง จะดูอ่ะเล่นเลยของเล่นอ่ะเล่นเลย เล่นเลยเออเล่นเรียบร้อย แบะอะไรเดี๋ยวสอยเดี๋ยวสอยเลยแบะมาบุงมาแบะลุงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหนแถวนี้รู้สึกนี่มีกลิ่นได้กลิ่นตัวประหลาดได้กลิ่นตดเด็กแถวนี้เฮ้ย นี่มันรอยอะไรวะเนี่ยใหญ่ๆเหมือนรอยเท้าเลยเว้ยตรงนี้ก็มีรอยหนึ่งตรงนี้ นั่นแน่ตรงนี้ก็มีอีกรอยหนึ่งโอ้ยรอยใหญ่เนี่ย แถวนี้แน่เลยนั่นก็มีอีกรอยหนึ่ง อยู่ไหนกันนะเฮ้ยเดี๋ยว นั่นตัวอะไรอ่ะเฮ้ย เด็กเป็ดยักษ์เด็กผียักษ์เหรอ เฮ้ยเหมือนจะมีคนทำไมมาตัวใหญ่จังอะตัวใหญ่กว่าคนประมาณ สามสี่ เท่าได้เลยเนี่ยอย่าบอกนะว่าแสดงว่าน่าจะเป็นเด็กเอเลี่ยนแน่ๆเลยฝนตกด้วย เฮ้ยเฮ้ยมันร้องไห้มันร้องไห้มันร้องไห้ แสดงว่าเป็นเด็กเอเลี่ยนแน่ๆเลยเฮ้ยเอาเอ้ยเอา หยุดไวจังเลยเด็กพระเจ้าแน่เลยเด็กนี้น่าจะขายเนี่ยน่าจะได้กำไรดีเอางี้ตอนคืนเดี๋ยวเราเข้ามาจับดีกว่า ตัวนี้น่าจะได้ราคาดีมาทำหน้าเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยเสียงดังเสียงดังโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวได้ขายราคาดีน่าจะได้สักหมื่นหมื่นดอลลาร์หมื่นหมื่นพันล้านดอลลาร์รวยเละแน่ร้านนี้โอ้ยรวยแน่ๆไปเตรียมการที่บ้านก่อนดีกว่าเฮ้ยเตรียมพื้นที่เรียบร้อยเอาเอาอะไรล่อเด็กดีวะ เด็กพวกนี้มันชอบเล่นอะไรวะเดี๋ยวนี้ Free Fire ไหมเออล่อเพชรด้วย Free Fire ไม่ใช่เดี๋ยวนี้เป็นเด็กเอเลี่ยนล่อด้วยของเล่นละกัน ลุง ค่ำแล้วเนี่ยลุงทำไงดี
อ่าไปเราไปหาที่อยู่อาศัยให้มันดีกว่านะเด็กเนี่ย
หนูอยู่ได้เปล่า
มาแลบลิ้นอีก
มานี่เร็วลุงนี่ลุงผมว่าน่าทำในป่าไหมลุง
อ่าได้เดี๋ยวมันจะตัวอะไรกัดเนี่ยมียุงไหมเนี่ยฮะ
ไม่น่ามีแถวนี้ลุงไปลุงเนี่ยตรงนี้มีน้ำให้ตรงลุงตัวอะไรอ่ะอีก่อยไหมเนี่ยนกตัวใหญ่ตัวเบิ่มเลยลุง
อ่าตัวอะไรวะ
ไม่รู้อะลุงน่าจะเป็นเอเลี่ยนหรือมั้งไปลุงนี่งานทำแถวๆนี้ลุง
ทำอะไรบ้านนะ
ใช่แล้วลุงนี่แถวบ้านเดียวลุงผมว่าน่าโอเคน่าจะโอเคไปลุงช่วยเร็วลุงช่วยขุดเร็ว เร็วทำให้อยู่ให้เด็กเร็วตอนคืนเด็กได้อยู่อยู่บ้านเราไม่ได้หรอกเดี๋ยวพวกชาวบ้านมา
ใช่แล้วนะไอ้พวกหัวโล้นในชาวบ้านที่มันร้องห่อห่อห่อเนี่ยมันชอบมันไม่มันไม่ชอบเอเลี่ยนอยู่ด้วยนะ
ใช่ลุงไปช่วยลุงช่วยขุดพวกแต่น่าจะโอเคไปลุงทำหลุมให้สักนิดนึงเฮ้ยแล้วเด็กไปไหนลุง
เออนั่นเด็กไปตามเร็ว
อยู่นี่ ไปคะแนนมานี่เร็ว เอ้ยเอ้ยเด็กตัวนี้ตั้งชื่ออะไรชื่อปลาแล้วกันปลาตามมา ปลาตามมานี่ปลาเร็วปลาตามมาเร็วลูกตามมาลูกปลานี่นี่
อ่าฮะขุดเลยนะขุดแม่ขุดแม่
ขุดเลยลูกขุดเลยขุดเลยขุดดินเลยมันเป็นเป็นเหมือนที่นอนอะไรเงี้ย เจ้าหนูเออลุงตัวนี้ผมเชื่อว่าผมเรียกผมตั้งว่าปลาแล้วกันนะ
อ่าชื่อปลาเหรออ่ะชื่อดีมากเลย
นี่เจ้าปลานายเอ่อน้องนอนที่นี่แล้วกันผมน่าจะเป็นผู้หญิงเออมาโชว์ตูดเฉยเลยลุงนี่เจ้าปลานี่เอาไปนอนลงไปนอนลงไปนอนนี่ลงไปนอนนี่ลงไปนอน
เดี๋ยวนี้มันฟังไม่รู้เรื่องเดี๋ยวมันเอาหัวทิ่มมาพื้นเนี่ยเชิงงง
นอนนอนนอนอ่ะนอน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 ได้ไหมนอนได้ไหม ได้ไหมเนี่ย
น่าได้แน่เลยนะลุงว่านะนอนแล้วกันนะไอ้หนูจะไปไหนนะเว้ยเออเดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวลุงมานอนนี่นะเข้าใจไหมเข้าใจไหมเนี่ยฮะเข้าใจไหม
มาไปลุงไหมผมว่าไปกันเดี๋ยวไปไม่ยากนานละอ่ะฝากดินเก็บด้วยกันนะไปแล้วเฮ้ยลงพื้นอย่าไปไหนโดนนี่แหละไปลุงกลับบ้านกันดีกว่า
ไปไปไป เด็กอะไรวะโตมาเริ่มเลย
ลุงคิดว่าถ้าโตมาโตเท่าไหนวะลุง
ลุงคิดว่าน่าโตเท่าเท่าฟ้าเลย
เฮ้ยอะไรลุงตัวเท่าฟ้าเฮ้ยเด็กนะลุงไม่ใช่ยักษ์
มันก็คือยักษ์เด็กบอกว่า
เออว่ะผมว่าโตขึ้นอาจจะเป็นเจ้าคนนายคนก็ได้ลุง
แน่นอนเนี่ยโตขนาดนี้นะเออคนก็กลัว
นั่นเลยลุงไปนอนดีกว่า ไปดูดูดิบ้านลุงบ้านคนรวยเขาเปิดแสงระวิระยับเต็มเลยลุงเห็นไหมลุงไอ้แก่นี่มันใครเนี่ย
ไอ้ล้นเอ๊ะไอ้ล้น ไอ้ล้น อ่ะมันร้องห่อห่อ
ไอ้ลุงนอนอ่ะลุงไป
เฮ้ย ง่วงจังเลย
มาพร้อมแล้วไปเอาอาวุธก่อนละกันคิดว่าน่าจะมีตอนกลางคืนน่าจะมีเอเลี่ยนเยอะไม่อยากเอาไปเท่าไหร่นะ มาเอาปืนเอาสูตรเรียบร้อยแล้วขนมหวานไปล่อเด็กนั้นละกัน เด็กนั้นน่าจะชอบขนมหวานแน่เลยอะนะ แล้วก็เรียบร้อยเตรียมไว้แล้วสนามเด็กเล่นที่หน้าเด็กๆน่าจะเล่นกันโอเคตามนี้เฮ้ยเฮ้ย นี่ตัวอะไรเนี่ยฮะ เฮ้ยพวกเองอ่ะเฮ้ยใส่เดี่ยวเป้าแน่จริงก็เข้ามานี่นี่นี่อ่ะ จ้าไม่เบ้งเบ้งแต่จริงก็เข้ามาฮะไอ้พวกลูกอมหน้าเหมือนลูกอมเหรออ่ะหน้าเหมือนลูกอมเหรอคิดว่าเท่เหรอคิดว่าเท่เหรอฮะเบ้งเฮ้ยเฮ้ยตัวยิงก็ไม่เข้าต้องยิงตรงขาต้องยิงตรงขาต้องยิงตรง ขาเรียบร้อยตายซะน่ะยี่สิบวิเองโอ้ยตายฆ่าไปภายในยี่สิบวิไปไปล่อเด็กต่อดีกว่าฟึบฟึบโอ้ยปืนเรายาวจังวะเอาออกนี่ใส่กระสุนด้วยใส่กระสุนก่อนเลยเผื่อจะมีพวกนั้นจะไม่หลับไม่นอนกันอีกเอ้า กระสุนทำไมไม่ reload ให้เนี่ยโอ้สงสัยเอากระสุนมาผิดอันแน่เลยอ่ะเฮ้ยช่างหัวมาแล้วกันไปต่อฮึบ ฮึบเล่นปืนนี้ปืนเดียวก็ได้เว้ย หลับอยู่แน่เลยโอเคไหนวะเนี่ยเอาเด็กหาย เด็กหายไปไหนอะ ต้องอยู่แถวๆนี้แน่เลยหนีไปไหนไกลไม่ได้ตัวไปเริ่มเทิมเลยอะฮึบ เฮ้ยเด็กอยู่ไหนเจ้าหนูเฮ้ย นี่ไง หลับอยู่ โอเคฮึบเจ้าหนู เฮ้ยตื่นเร็ว นี่ เห็นลูกอมไหม ตามมาตามมาตามมารวมรวมเฮ้ยแลบลิ้นหิวดิแลบลิ้นหิวดิ ฮะนี่มานี่เร็วมานี่เร็วนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ หิวป่ะหิวป่ะเดี๋ยวนี่นี่กินโชว์กินโชว์ นี่นี่มาเร็วกินโชว์กินโชว์กินโชว์นี่ ยับมีไอติมไอติมไอติมซันเดย์ซันเดย์ซันเดย์ มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เร็วนี่ลมนี่ไอติมไอติมไอติมกินโชว์กินโชว์ นี่มาเร็ว นี่นี่นี่มีนมด้วยมีนมด้วยขวดนมขวดนมนี่เอามามาล่อมาล่อนี่ล่อมาตามมาตามมาเฮ้ยมันเข้ามาได้ไงวะเฮ้ยเฮ้ยล่อมาได้ไงเนี่ยนี่เร็วมาเร็วมานี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้รออยู่รออยู่อ๋อติดติดติดเออมาทางเออเออมาได้ไหมเอออ๋อพยายามซ้อพยายามแซะมาแซะมาได้ตามมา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 เร็วเร็วจะมีคนเห็นมันหลับกันอยู่มันหลับอยู่เร็วๆจะเช้าแล้วเร็วๆตามมาตามมาตามมาตามลงมา ไปเร็วตามลูกมาเร็ว เร็วอีกเร็วกว่านี้อีกเดี๋ยวเขาจะเห็นกันหมดแล้วเร็วไอ้เจ้าหนูตามมาเร็วกูแลบลิ้นใส่ตามมาตามมาตามมานี่เร็วนี่นี่ตามมาตามมาตามมา ตามมาเออตามมาโอ้ยหน้าบึ้งด้วยไม่ต้องโกรธนี่ได้กินตลอดแน่นอนอ่าเออเออทำหน้ายิ้มไว้ดีมากตามมาตามมานี่ตรงนี้ตรงนี้ตามมาตามมาเฮ้ยเอาหมูจะหมดแล้วจะหมดแล้วเร็วๆนี่โดนัทโดนัทโดนัท โดนัทนี่กินโชว์หวานหวานเฮ้ย เฮ้ย เจ้าหนอนตัวเขียวมันกลับมาได้ไงวะเนี่ยอ๋อมานี่มานี่มานี่อ้าวสงสัยเจ้าหนอนตัวเขียวมันกินมันกินไอ้คนขายของแล้วแน่เลยนี่เข้ามามานี่อยู่ที่นี่ไว้นะนี่เอาอาหารไปนี่เอาไปเลยเอาไปเลยนี่อยู่แถวนี้ไว้นะเอาไปหมดเลยเดี๋ยวฉันมา เฮ้ยเดี๋ยวฉันไปเตรียมชุดไปเตรียมชุดก่อนแล้วกันแล้วก็ไปเตรียมโทรเรียกหนึ่งเก้าหนึ่งเอ้ยไม่ใช่หนึ่งเก้าหนึ่งเรียกเอ่อบริษัทรับรับเขาเรียกรับอะไรนะรับซื้อเอเลี่ยนแล้วกันนะเดี๋ยวฉันโทรก่อนสักครู่นะรอนี่นะเว้ย เฮ้ยโทรศัพท์อยู่ไหนวะในห้องแน่เลย
แซมมี่ตื่นเร็วเร็ว
อะไรลุงว่าตัวอะไรตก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 ใจตัวแก่
อ่าตื่นเร็วไว้เด็กหายเด็กหาย
เด็กอะไรลุงเด็กที่ลุงชอบเก็บไว้แบบแอบแบบโรงแรมมานะ
ไม่ใช่นะคนละเด็กกันนี่เห็นไหมเนี่ยดูตรงนั้นดินี่ตามมา
เด็กอะไรลุงไอเด็กไอปลาหายปลาหายแล้วลุง
ใช่แล้วปลาหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยฮะเด็กไอตัวเริ่มเป็นเด็กยักษ์หายเด็กขี้ปลาน่ะ
เฮ้ย หายไปได้ไงลุง
ไม่รู้นะรอยเท้าก็ไม่เจอนะลุงคิดว่าเป็นคนลบรอยเท้าแน่เลยเป็นคนลบแน่นอน
ไหนลุงไปดูดิ เฮ้ยลุงหายจริงด้วยลุงปกติมันต้องอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอลุง
เออเนี่ยตรงตรงนี้ตรงนี้ใกล้แล้วมันหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยไงเห็นแค่รอยตูดตรงเนี้ยนะแล้วก็หายไปเลยอะนะ
ผมว่าต้องมีคนจับไปแน่เลยลุง
นั่นดิเรียกกันหาไหมเดี๋ยวลุงไปหาฝั่งนู้นแล้วกันเองไปหาแถวๆเอ่อบ้านบ้านเราแล้วกันนะ
โอเคลุงเจอกันเดี๋ยวผมไปหาแถวๆนู้นแล้วกัน เออใครจะเอาไปวะฮะเดี๋ยวไปถอหาบ้านคนรวยแล้วฝั่งนู้นฝั่งนี้ดีกว่าบ้านคนรวยไม่อยากเข้าไปเลยอะมีแต่เอเลี่ยนแน่ๆเลยน่ากลัวจังเฮ้ย ถ้าคนรวยเขาจับไปล่ะ เออคิดดีๆดิเราเนี่ย ถ้าคนรวยจับไปนั่นดิลองไปดูแถวบ้านคนรวยดีกว่า เฮ้ยลุงไอ้ล้นอ๋อไม่ไม่ได้ถามเลยพวกนี้แต่ห่อแล้วมัน บ้านคนรวยคิดว่าน่าจะมีเฮ้ย เดี๋ยวนะ คุณคุณเอ้ยเจ้าหนู เจ้าหนูเอ้ยโอเคเตรียมอาหารอะ เฮ้ยใครอะเฮ้ยเดี๋ยวนะ นั่นมันไอ้คนจนนี่ เอ้ยเจ้าหนู ไม่ได้การแล้วต้องรีบไล่มันก่อนเฮ้ยเอาไปด้วยแล้วกันจะข้ามเลยดีกว่าไม่ไหวแล้ว เฮ้ยลืมก็ผิดเฮ้ยออกไปนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำอะไรผมเลยครับผมจะมาเอาเจ้าหนูคืน เฮ้ยมานี่ก่อนมาเจรจาสิ เฮ้ยโอ้ยกระโดดด้วยเว้ยโคตรเก่งเลย เฮ้ยแกอะ มาทำไมฮะ ผมเหรอครับผมจะมาเอาเจ้าเด็กคนนี้คืนครับผม เด็กนี่เป็นของฉันแล้ว ฮะ ไปไปไม่ได้ครับมันเป็นนี่เป็นเด็กของราชานะครับถ้าคุณเอาจะเอาไปขายหรือจะเอาไปฆ่าเนี่ยมันไม่ดีเลยนะครับจะโดนราชาผมว่าคิดว่าราชาต้องทำลายทำลายโลกแน่ๆเลยเห็นไหมครับมันร้องกันอ่ะ ไม่เอาฉันจะเอาเจ้าหนูนี่แกไม่มีสิทธิ์ แกถ้าแกไม่สอบไปแกจะตาย เฮ้ยผมผมผมถอยก็ได้ครับออกไปออกไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไล่เลยละกันเฮ้ยกระสุนลืมเอากระสุนมาเฮ้ยเจ้าหนูอย่าไปไหนอยู่นี่อยู่เข้ามานี่มากินอาหารแล้วมากินอาหารแล้วลูกเอาอาหารให้ด่วนเลยโอ้ยเอาอาหารด่วนเอ้ยอาหารไม่มีใครเอาอาหารไปวะ มานี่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 อ่านี่กินเอาไปกินไปนี่แม็กแม็กกระสุนปืนกินไปก่อนเฮ้ยต้องรีบฆ่านั่นแน่เลยต้องปิดโปงมันก่อนมันอยู่ไหนวะต้องปิดโปงมันต้องรีบฆ่ามันไปไหนแล้ววะเนี่ย น่าจะไปในป่าแน่เลยให้เดา เสร็จฉันแน่เฮ้ย
เฮ้ยไอ้คนจนอยู่ไหน
เฮ้ยต้องแอบเฮ้ย
ฉันรู้ว่าแกอยู่แถวนี้นะเว้ย
มันได้ยินเสียงเรา
นั่นไงเจอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันมันเจอเราแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปดีกว่า
เฮ้ยจะหนีไปไหน
เฮ้ยเฮ้ยรีบวิ่งด่วนเลยมันจะฆ่าเราเฮ้ยตัวแกฝากหน่อย
เฮ้ยนี่ฉันไม่พ้นหรอกนะ
แอบแล้วแอบแล้ว
เฮ้ยมันไปไหนแล้ววะทางนั้นแน่เลยเฮ้ยชุบไปดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยต้องแอบต้องรีบไปช่วยเด็กต้องรีบไปช่วยเด็กเฮ้ยไปแล้วไปแล้วต้องรีบไปช่วยเด็ก
เฮ้ยเสียงอะไรข้างหลังอะ
เฮ้ยต้องรีบไปช่วยเด็กต้องรีบกลับไปบ้านมันเฮ้ย ต้องแอบก่อนมันรู้แน่เลยไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะขออย่าจะเอ๋ขอร้องเลย
แฮมแฮมเจ้าคนจนดูข้างหลังสิ
อะไรเฮ้ยเฮ้ยแกเฮ้ยโอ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 ้ยร้อน
โอ้ยหนีไปไหนหนีไม่พ้นหรอกนายเจ้าคนจน
เฮ้ยหนีเฮ้ยลุงมะขามช่วยผมด้วยลุงอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยลุงไปแล้วไปแล้ว โอ้ยอยู่ไหนวะไปเร็วจังวะเด็กตัวนี้สับตีนแหลกเว้ย เฮ้ยต้องรีบไปต้องรีบไปเฮ้ยชึบชึบชึบเฮ้ยทางต้องต้องรีบอ้อมไปเฮ้ยโอเคชึบเดินไปเฮ้ยเฮ้ยไอ้โอ้ย โอ้ยตกหลุม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรแถวนี้วะฮะ เห็นหลุมมันแน่สวัสดีติดหลุมฉันยังอย่างงั้นแหละ เฮ้ยขอร้องเลยครับอย่าฆ่าผมเลย ไม่ได้เดี๋ยวแกเอาสิ่งที่ฉันรู้เนี่ยนะไปบอกคนอื่นเตรียมตัวตายซะชักปืนแป๊บ ชึบชึบอ่าฮะเตรียมตัวตายซะเถอะแก ตายซะเถอะแก อย่า ช่วยด้วยเฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเจ้าหนู อ๋อฉันหนูจะด้วยพาฉันขึ้นไปหน่อยฉันติดหลุมเออไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวฉันจะขุดเอง ขุดได้นี่หว่าลืมไป เฮ้ยเฮ้ย นี่เสื้อมันในเนื้อเอ้าหนูแกฆ่ามันเหรอเนี่ย เฮ้ยขอบคุณมากที่ช่วยฉันนะอุ้ยนี่กางเกงมันนี่หว่าหนูมานี่เจ้าหนูมานี่เร็วเฮ้ยบุ้ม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 ลุงมะขามอยู่ไหนวะเนี่ยลุงมะขามเดี๋ยวลุงก็มานี่มานี่เร็วเจ้าหนู เจ้าหนูแกช่วยฉันเหรอเนี่ย ขอบคุณขอบคุณมากนะอุ้ยฉันรักแก อุ้ยอุ้ยลูบหัวลูบหัวเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยไม่ได้เร็วเจ้าหนูมาตามมานี่ไปบ้านคนรวยกันเร็วบ้านคนรวยน่าจะปลอดภัยแล้วนี้น่าจะไม่มีตัวอะไรแล้วลุงมะขามอยู่ไหนเนี่ยมาบ้านคนรวยเร็วลุงมะขาม เฮ้ยลุงอยู่ไหนวะเนี่ยมานี่เร็วเจ้าหนูเฮ้ยเจ้าหนูขอบคุณมากนะถ้าไม่ช่วยถ้าไม่ถ้าไม่ได้นะเธอเนี่ยฉันตายแน่เลยขอบคุณมากนะ
อ่ะลงมาแล้วอ่ะลุงไปขี้มามีอะไรเหรออ้าวเจ้าหนูเจอแล้วเหรอเนี่ย
ลุงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับเรื่องมันยาวมากลุง
อ่ะเรื่องยาวเล่าสั้นมันมีอะไร
เออคนรวยมันจับเด็กไปครับแล้วก็ตายแล้วตอนนี้ครับผมโดนเด็กฆ่าตาย
เอาล่ะเนี่ยเอาสมควรเลยคนรวยเอ้ย
ลุงมีข่าวดีลุงบ้านหลังนี้จะกลายเป็นของเราแล้วลุงมันตายแล้วลุง
อ่ะจริงเหรอเนี่ยดี นะสมควรแล้วชอบเอาไอ้เลี่ยนไปขายนะ
หนูต่อไปนี้แกชื่อปานะปาขอบคุณมากๆนะต่อไปนี้แกต้องอยู่กับฉันผู้ฉันต่อต่อไปนั่นจนกว่าจะมีพ่อแกมารับนะ
อ่ะเอ้ยจะกินเด็กเว้ย
ลุงไม่เอาลุงไม่ดี <laughs> ลุงโดนกินแน่
เอ้ยลุงขอโทษไปแล้ว
ไปเลยจัดการเลยจัดการเลย
เอ้ยไม่นะ
เอาละครับทุกคนเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปคนรวย VS คนจนในฉบับแบบดอนเด็กทารกนี่ครับผมเด็กทารกคนรวยถ้าเด็กทารกคนจนนี่นะครับก็ใครชอบคลิปไหนไอ้ใครชอบคนรวยหรือคนจนมากกว่ากันก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยนะครับผมนะที่ดูคลิปนี้จนจบเลยนะครับก็เดี๋ยวเนี่ยเที่ยงคืนนี้วันนี้ผมน่าจะเป็นวันนี้แหละนะครับที่จะเป็นการเข้าดาวแล้วก็ใครที่จะไปเที่ยวนอกหรือว่าไปเที่ยวครอบครัวก็อย่าลืมใส่แมสหรือว่าหน้ากากอนามัยให้เรียบร้อยแล้วกันนะครับเพราะตอนนี้โควิดเนี่ยระบาดมากๆเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องไซโคนแล้วก็ไปปาราเฟลนะครับที่มันเป็นเด็กให้วันนี้แล้วก็ของคุณจานะครับที่เป็นลุงมะขามนะครับผมนะก็สามารถไปติดตามช่องสองคนนี้ได้ใต้คลิปเลยแล้วกันครับเขามีผลงานในช่องด้วยนะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม ทำไมเด็กไม่เด็กป้าเป็นเด็กมองปลาด้วย มันโกรธมันโกรธมันโกรธด้วยดิมันโกรธ
มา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 
มามามาโอเคบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายถ้าตกใจว่าเสียงเด็กเสียงเด็กคือใครเสียงเด็กคือพี่ปานะครับติดตามด้วยบ๊ายบายครับผม โอเคครับคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยกันนะครับมาผมก็ขอแนะนำอะไรนิดนึงครับตอนนี้ผม live stream ทุกวันที่แอป Nono Live นะฮะอย่าลืมมาติดตามกันนะครับปกติเนี่ยจะไลฟ์ทุกวันหกโมงเย็นนะครับแต่อันนี้ขึ้นห้าโมงก็ไม่เป็นไรนะฮะไลฟ์ทุกเกมนะครับ Free Fire Minecraft แอล แอล จี ที เอ นู่นนี่นั่นมีหมดเลยนะครับลิงก์โหลดใต้คลิปนะครับ